รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า 13 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ FIFA Radio FIFARadioCH Present PB POINT BLANK Garena Playinter
เอาหลานข้างหลังเราด้วย
สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม
เอาหลานกอง
Toy Bank นะครับผม ตอนนี้
บัญชาการ
เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญ
ตีกัน
หนึ่งคน
ตีกันหลานนี้ไอ้เนี่ย
นะครับผม นั่นก็คือ
กองพันประจำ หน่วยรับ
เฮ้ยทำไมไม่แนะนำตัววะ แนะนำตัวหน่อยดิ แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรจวริมิตรไอ้ล้อเล่น ชื่อยูฟ่าครับ
ทำไมต้องแนะนำชื่อเต็มด้วยครับ
อ้าวก็บอกแล้วไง
เอาอย่างเป็นทางการเนาะ
<laughs> ถูกจ้าง
คลิปนี้เน้นเอาฮานะครับ ไม่ฮาไม่เล่น
แน่นอน
นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Point Blank นะครับ หรือ PB นั่นเองนะครับผมที่
เดี๋ยวเชิญเพื่อนก่อน
ย้ายมาจากค่าย อะไรของมันวะ นะครับ มาอยู่ใน Playinter นะครับผมหรือ Garena ทั้งสองหรอมั้ง รู้สึกว่าน่าจะย้ายมาอยู่ Playinter มากกว่านะครับผมและ Playinter ก็ ร่วมมือหรือ อะไรเกี่ยวกับ Garena หรือ Playinter มีไอ อะไรลึกลับซับซ้อนกับ Garena มันก็ไม่รู้นะครับผมก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะ โอเคครับผมและวันนี้จะมาดูยูฟ่านะครับ เดี่ยวกับ หลายๆคนนะครับผมโดยผมเป็นตากล้องแล้วกันนะครับ หรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวรอดูกันในเกมครับ
ตอนนี้คุณยังไม่เข้าเกมเลยเหรอครับ
ห้องไม่ว่างครับ
เปิดแล้วครับ เข้ามานะครับ ผมต้องอยู่กับคุณใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดเปลี่ยนทีม ผมจะย้ายไปทีมคุณเอง
นะครับผมและน้องยูนะครับจะเดี่ยวกับน้องโปรนะครับ ล็อกยูฟ่านะครับจะเดี่ยวกับน้องโปรนะครับ
น้องโฟน้องโฟ ถ้าเกิดคนบอกว่าผมเดี่ยว
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม
คุณจะเข้ามาทำอะไรครับ จากกล้องครับ ลืมไปครับ
PB เฮ้ยบอกไป3รอบแล้วนี่หว่า นะครับผมและ เราก็มาอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า ด่านที่มีชื่อว่าอะไร
ที่มีชื่อว่า กองบัญชาการของหน่วยลับนะครับ
นะครับผม คือว่าเราจะเข้ามาดูมันเล่น กันนะครับ ตอนนี้น้องยูนะครับผม ก็เข้ามาที่ฐาน แล้วนะครับและตอนนี้ก็เข้ามาในห้องนี้แล้ว แล้วจะบอกทำไมอะไรกันแล้วกันนะและมันก็วางระเบิดแล้ว นะครับผม และตอนนี้ เฮ้ มายังไม่มีใครมานะครับผม และฝ่ายศัตรูไปอยู่ไหน เราต้อง นะครับได้ยินเสียงแว่วๆกัน ดูน้องอยู่กันครับ ส่วนตอนนี้ศัตรูทำไมดูศัตรูไม่ได้วะ อ๋อกดผิดนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ ที่ไหนวะ ที่ ตอนนี้มันกำลังจะไปกู้ระเบิด หรือเปล่าตอนนี้ไปทางจุด B นะครับผม ฝ่ายสีน้ำเงินไปทางจุด B นะครับผมและส่วนน้องยูนะครับก็มาเฝ้าเรียบร้อยครับกำลัง ใส่กันแล้วตอนนี้ เรียบร้อยครับ 1-0
นะฮะ
1-0 แล้วนะครับ
ผมเป็นคนเทพนะครับไม่ค่อยเคียนเท่าไหร่แต่ชอบเคียน มาก
นะครับผมเดี๋ยว อ๋อเรายังไม่ตายนี่ว่าคือว่าเราจะมาเป็นผู้ชมกัน เฮ้ยไม่ตายกรรม
ไปละ
โอเค
ปืนไหนไปไหนอ่ะขอปืนมาดิ ผมก็เล่น sniper ครับ
ตอนนี้น้องยูนะครับผมไปทาง B นะครับ นะครับผม นี่กำลังเล็งมันนะครับ เรียบร้อย 2-0 ภาคแทบไม่ทัน นะครับผมตอนนี้
นี่เอ้า
ยูฟ่าก็จะไปทาง ข้างล่าง ครับผมและยิงขึ้นไปแล้วข้างบนนี้มีอะไรไหมอ๋อมันอยู่ข้างบนพอดีเลยนะครับผมและตอนนี้มันกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ มันจะไปไหนกันเดี๋ยวเรารอดูกัน ตอนนี้มัน นะครับ ก็มาที่จุดเกิดของพวกเราแล้ว
ก็อย่าหาว่าผมเกลียดเลยฮะแค่ ใช้นิดๆหน่อยๆไม่ได้โปรอะไรหรอก
อ๋อ ตอนนี้มันมา สุดมุมอะไรแถวนี้วะ แล้วมันก็ออกเกมไปแล้วนะครับ
เนี่ยผลของการเล่นกากครับเจอคนเกรียนอย่างผมก็เน่าเลย นะเดี๋ยวขอเชิญคนในแคนมากันนะครับ เป็นที่มันจะมา
อยู่ ฝั่งมันน่ะ เปิด7ฝั่งเราเปิด8
ทำไม
เพราะว่าพี่จะตายไง ของเราก็เปิด8โอเค
เนี่ย
เออ
งั้นเดี๋ยวเขาเปลี่ยนปืนก่อน
มันกดแล้วนะ
แป๊บ ใครกด
ไม่มี
ฟีฟ่าทีมเราลดแรงถีบซะ
ฮะ
ลดแรงถีบซะเดี๋ยวแค่นี้พอ เดี๋ยวมันมีคนฆ่าเดี๋ยวมันนั้นเกินแจกเกิน
เออ ก็ได้
ทีมมันก็ลดไป2ทีมเราลดไป3ฟีฟ่าอีกเหลือ5คน มา เดี๋ยวนะขอเลือกปืนใหม่ก่อน
กดเลย เฮ้ย เร็ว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 
นะเดี๋ยวใช้วิธีเกียนให้
ตอนนี้อยู่เสียเปรียบนะ
รู้ทีมมันมี2ทีมอยู่มี1
โอเค เดี๋ยว
ฟีฟ่า
ตอนนี้เล่นจริงซะ
เอาเล่นจริงเหรอ
เออ
ไม่ต้องเล่นจริงหรอก ไม่งั้นก็ฟีฟ่าไปจุดบีแล้ว
เออ
บีไปจุดเอง ฮะเราจะมาวอร์มทีมให้คุณฟีฟ่าไปจุด B นะคะเดี๋ยวผมจะไปเข้าจุด A ไม่สอบสิต้องยังไปวางระเบิด ที่นี้ผมก็ไม่ได้ไปทำภารกิจอะไรมาแค่ไปเติมทองฮะ
มีดอะไรครับ ผมไม่รู้ด้วย <laughs>
นะเดี๋ยวผมวางจุด A นะครับ
Bomb has been planted.
เรียบร้อยครับ
มีคนตายไปแล้วครับผมไม่ได้ฆ่ากับเขาเลยครับ แล้วตอนนี้ผมเอาจริงนะฮะเสียเงินไปตั้ง100 บาทครับ เพราะว่าค่าซ่อมปืนปืนละ59 บาทครับ ไม่ใช่บาทแล้วครับต้องเรียกว่า point นะคราวนี้ผมจะไปบีฮะ เนื่องจากสาเหตุคน
วงจรปิด มึง กล้องไม่พังครับแม่งโคตรเทพ เรียบร้อย
นะ
ตายหนึ่งแล้ว
ก็จะมีคนถามว่าผมโปรครับ แต่ถ้าเกิดกล้องอยู่
เฮ้ย จุด B มาทางนี้
กับผมครับ จะรู้ว่าผมไม่ได้โปรครับผมแค่มองมีกล้อง
เฮ้ยมันงงอ่ะ จุด B ไปไหนวะ อ๋อจุด A อยู่นี่นะครับ
ตอนนี้ที่มันอยู่จุด B อะ ไม่ใช่สิครับที่ผิดจุด A ครับ
แล้วครับ ผมว่าผมก็อยู่จุด A นะครับตอนนี้ มันฆ่ามีดมันฆ่าด้วยมีดเจ็บใจมาก ตายไปแล้ว2นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ยูฟ่านะครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลังไปจุด B ครับ และยูฟ่ามัน ซุ่มอะไรอยู่นี่วะ เรียบร้อยครับแพ้ไหมไม่แพ้นี่วะ คุณไปจุดไหนครับ
A ครับ
โอเคผมไป A แล้วกันนะครับ พูดเล่นไป B
แล้วเราก็มาเจอกันเหมือนเดิม
ยูมันอยู่โอ้แม่งเอ้ย ตกใจเพื่อนตัวเอง ยิงซะ มาแล้ว
ของจริงใช่ไหม
ชิดท้อง
แค่แต่นั้นว่าคิดทอง อุ้ยปาระเบิดควันมองไม่เห็นว่ะชิบหายแล้วไง
ขู่ด้วย
ต้องซูมตรงนี้ หายแล้ว
ตอนนี้มีคนหนึ่งเฝ้าจุด A ใครเหรอ ระวังนะยู มีคนอยู่แถวนี้นะ
ไม่กลัวครับมาเลยครับ
มันไปจุด A ละ มันอยู่ข้างล่างคนหนึ่ง วางเลย เดี๋ยวดูให้
แหม
Bomb has been planted.
ระวังโดนฆ่านะ อยู่มันรู้ตัวแล้ว มันใกล้มาแล้ว
สวัสดีครับ ใช้ดินครับ ครับผม
Bomb exploded. Mission success.
ฮ่า
Okay, let's go.
ผมมันจะเกลียนอยู่แล้ว
โอ้ ทีมมันเยอะกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีแต่คนเวลกัก
นะวันนี้เราก็มาอยู่กับไก่ทั้งหมดนะฮะรวมทั้ง ยศพวกผมนะฮะยศพวกผมก็ถือว่าไก่นะแต่คนที่ไม่ใช่ไก่นะคนนี้เป็นคนครับ
ผมมือให้หน่อยครับ นี่หมกมันนอก แล้วมันอยู่นี่ครับ เรียบร้อยครับ headshot โอ้ยแม่งเก่ง เป็นอะไรที่
เฮ้ย
เยี่ยมมาก ครั้งแรกที่คิวได้ในเกม
หาว่ากูโปใช่ไหมล่ะ นะเขาจะหาว่าผมโปหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
Bomb has been planted.
และระบะไม่ใช่ แล้วระเบิดก็วางแล้ว
นะผมตายไปหนึ่งแล้วครับ เนื่องจากสาเหตุมีหมามายิงฮะ คุณดิฟ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ คุณดิฟ้าครับ
ครับ
ตอนนี้มีคนอยู่ฐานเราครับหนึ่งคนเป็นคิดทองครับ
ก็เฮ้ย
ตอนนี้เขากำลังจุดบีแล้วครับ นะฮะ แล้วเราจะเอามันภาพบักเราครับ
อ้าวใครยิงข้าวะ
ยิงครับยิงขาหลังเรียบร้อย นะฮะ นี่ทีมเราเหลือสอง
แล้วก็ระเบิด
Bomb exploded.
บักสำเร็จครับพวกผมบักขั้นให้ครับ มาได้ไงก็ไม่รู้อะฟันทะลุพื้นเดินทะลุพื้นนี่ฮะ นี่คือภาพขั้นเทพของพวกผมเอง
70ครับ มีคนบอกให้เอา70แล้วไอ้เฮียนี้มาบังมาทำไมครับ
ชวนครับชวนครับ ฮะ ทำไม ไหนแม่ดูหน่อยตัวไหนนะที่แม่ว่ามันได้อ่ะ
บอสมาเป็นแก๊งครับ
แล้วเขาด้วยกัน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  เดี๋ยวตาต่อไป ลงมาลงกันได้
เออ
มาทางจุดบี
Bomb has been planted.
ระเบิดก็วางแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าวางจุดไหน
นะ ตอนนี้เราก็มา
ระเบิดก็วางมาที่จุด B นะครับ โอ้ยซุ่มเจ๋งมากครับวิธีนี้ซัด3
ข้อสองครับข้อสองครับ
คุณเจ๋งมากครับมาอีกแล้วหนึ่งคน
เรียบร้อยไปแล้วครับเรียบร้อยอ่ะไม่โดนครับตอนนี้มันกำลังซอยตายครับ
โอ้ยเสียดาย
แล้วเขาก็กู้ไปแล้วครับ
ไม่7-0ครับ7-1ชัวร์
ต้อง7-1ชัวร์ครับเพราะว่าผมเทพ
Bomb defused. Mission failed.
นี่ไปทางนี้ได้ว่ะโอ้ยเซียนอ่ะ
Mission fail
ไม่มีคนเดียวกัน
Okay, let's go.
ได้จุดดีแล้วอย่าลืม บีบีบี ไปบีกับเพื่อนเลยเพื่อนก็ไปบี
ไปกองกันเยอะๆเขาปาระเบิดมาครั้งเดียวตายหมด
โอ้ยูเอาระเบิดไปแล้วเนาะ นี่
Bomb has been planted.
เดี๋ยว เฮ้ยปืนใครวะนี่โคตรเกรียนยังไม่ได้แยกคู่ด้วย เฮ้ยเหี้ยมาสอง เอา มาบักกันต่อ ถึงไหนแล้ว เดินบนพื้นได้อีก แหมมันช่างเกรียนเกินพี่ใต้อยู่ใช่ไหมครับ
โอ้นัดเดียวครับ จอด
ตอนนี้เราก็โปรดำเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะเห็นหัวเราก็ได้
และเราก็กำลังจะชนะ
จากเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ย ติดคุก
Bomb exploded.
อ๋อทิฟฟ้าแดง
เติมไปได้เลยนะคะ
Mission success.
แต่เพียงแค่มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
Rush Winner
Let's go.
คราวนี้ไปจุดเอว เฮ้ยมันมาจุดเอไม่ใช่แล้วมั้งไปมาก่อน เออไปจุดบีเลย เดี๋ยวนี้ มันอุ้ยอันจุดเดียว ตายเหรอพี่ค่ะ
อืม
เขาเล่นปืนอะไรดีวะ พี่ฟ้ามีปืน50 นัดไหม
มี
เออขอแลกหน่อยดิแลกกับลูกซองป่ะ
บอเล่นบอเก่ง
โอ้ยโคตรจะ อยากแลกว่ะ
ไม่เอาลูกซองเอาปืนอื่น
อันนี้ได้ไหม
เออ
เพราะว่าจะเด้งที่หัวออกมันต้องใช้ปืนต้องปืนเยอะ
มันมากองกันอะไรแถวนี้วะ
นี่
Bomb has been planted.
ตัว นี้เราจะทำกระโดดมันนี้เอามันเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เด้งกระโดดตรงนี้ กระโดดขึ้นมาเลย
ทำไมไม่เฝ้าวะ
ตัวเราใช้กระโดดสูงได้
แล้วมันก็มากู้
แล้วที่มันบั๊กอะตรงเนี้ย นี่บอกแล้วตรงนี้ให้มันบั๊กมาตรงนี้แหละ ตรงนี้บั๊กได้ยังไง
Bomb defused.
บั๊กได้ บั๊กได้จริง บั๊กได้จริงๆนะมันบั๊กได้มันบั๊กได้จริง
Mission fail.
แพ้
แพ้ไปสองเหรอครับ ดูทำไม่ได้ครับคุณวีซ่าครับอย่างนั้นมันนะครับ คุณวีซ่า
แน่ล่ะ
ทำไมปืนมันสโลว์จังวะ ก็แหลกจังวะ
อยู่มันอยู่นี่
นั่นใช่ไหม อุ้ย อู้ จริงๆมันไม่เล่นจะตาย
งั้นเราจะวักขึ้นไปบนฟ้ากันนะ
Bomb has been planted.
เสียงอะไรวะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นทั่วแมปแบบนี้เราจัดให้ แมปมันก็กากๆนะครับ ไม่เห็นมีอะไรมากมายเลย อย่างเป็นแมปที่ ทับซ้อนกันด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในล่าท้าผีนะครับ
Bomb defused.
Mission fail.
Mission fail. Okay, let's go.
ตอนนี้ไม่ได้ละ ขอบักก่อน เฮ้ยบักกับยูฟ่าใช่ไหมดูนี่ เดินทะลุตรงนี้ได้ เดินมาตรงนี้เลยเดินเลยทะลุได้ มาบักไหมเอา เดินเลย
มาบักตรงนี้ดีกว่านี่
มาดิ บักแบบนี้เลยไม่ใช่ทาง มาเลยเดี๋ยวทำเลยดีๆต่อโดนดิ
ไม่ได้อยู่หรอ
เออไม่ได้เหมือนกัน
ขยับมาแถวกลางๆดิ
ขยับให้มันติดมุมเลยนี่แต่ละ เอ้า มันต้องให้มันติดมุม
ช่างมันเถอะ ไปเพื่อนเราใกล้ตายหมดละ
ยังไงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาขึ้นมาเล่นรถตู้ เฮ้ย
มันยิงมาจากไหนวะ
ตรงนั้นอาจจะบี นี่เขาจะเปิดไฟมาไม่ไงตายละ
เฮ้อ
ใครวะมันเยอะๆไหนวะน่ะ มันจะเป็นประเทศแบบว่า นี่
Okay.
ไอ้ตั้มมีจุดพาบะ ตรงนี้หน่อยมาแล้วมั้งเลย ไม่ใช่ตรงนี้สิมาจุดที่อย่างนี้
อีกตาเดียวชนะ นะครับผม เมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับผม ไงก็ฝากติดตามผลงานอื่นด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องนี้ นะครับผม โอเคครับและวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่เกมหน้า นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม และผลการแข่งขันนะครับผม ฝ่ายแดงเป็นชนะนะครับผม3-7หรือเปล่า อย่านะครับ ยูผลที่แข่งได้เท่าไหร่ ผลแข่งนะ
ได้7 ได้ 7-3
7-3นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ